กา จ้า
ปากปลาสามสิบบาท ปากปลาสามสิบบาทตั้งปากเราเจ็ดร้อยสาม
ปั๊บวาล์วทำงานลูกปูก็จะไหล ลงทะเลได้เลย แต่ว่าตรงนี้ได้ปรึกษากับอาจารย์เขาว่า เราจะทำสูงกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าก็คือเขาจะมีการเก็บข้อมูลไว้ด้วยวันนะครับยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนะอาจจะ อาจจะอบรมเชิงทฤษฎีไปด้วยทำปฏิบัติจริงไปด้วยนะครับ จะได้เรียนรู้พร้อมกันเลยว่าได้แลกเปลี่ยนกันว่าเรามีติดขัดตรงไหน
แล้วก็ เดี๋ยวผมจะสาธิตที่หลักขั้นตอน นะครับ อ่าจะเบรกก่อนไหม อ่าถ้าเบรกเบรกก่อนที่ ได้ได้กันเลย ปิด หนึ่งจ่ายง่ายสองเอ่อ เวลาคนได้คือไม่ใช่ผมว่ามันมัน วัตถุประสงค์จริงๆก็คือของการตามแบบนั้นคือเพื่อใช้เพื่อเอาไปใช้ให้
โอ้ยไม่ได้
ที่เราได้ทำออกมาเนี่ยสามารถใช้ได้จริงมีประโยชน์มากน้อยมากแค่ไหนหลังจากการอบรมนะคะ เพื่อให้ชาวบ้านเองก็ได้นำไปต่อยอดแล้วก็ได้
เปลือกปูนะคะขยะในชุมชนในครัวเรือนเนี่ย ร้านค้าต่างๆหรือว่าทางรีสอร์ทต่างๆเนี่ยไม่รู้จะเอาไปไหนนะคะก็เลย ในกลุ่มก็เลยมามาชวนคุยกันนะคะว่า เราจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรดีก็เลยคิดว่าเออบ้านเราเนี่ยมีการเกษตรเยอะก็น่าจะผลิตปุ๋ยกัน
ก็ได้แวะมาเยี่ยมตรงนี้ เนื่องจากว่าผมมาอีกภารกิจหนึ่งก็คือมาประชุม เรื่องโครงการตำบลมั่นคงปลอดภัยยาเสพติด มาพูดคุยเพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง
ก็ อ่า คือไปนะครับก็จะได้ แปดกิโลนะครับ
ไม่เจอนะ
นี่ตอนนี้ลงมาต้องไปถึงนะ
สาวหนังยงยงยันได้ไหม
ประมาณ
คือตลาดเนี่ยมันมันรูปแบบของการขายเนี่ยมันจะเป็นอัดเนี่ย นี่จะ จะใส่มาใส่หน่อยไม่ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ได้บอกว่าปริมาณ
ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยคือก็ก็ก็ขึ้น
นี่เอาไป ร้านได้เลย
มันอัดเนมเลยนะเขาจะมาป่า ว่านเลย ไม่นาน